สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนพบกันในสาระที่สองนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะโดยในครั้งนี้เราเรียนกันในหน่วยอาชีพในฝันนะคะเราจะเรียนในเรื่องคุณครู เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าห้องเรียนของเรามีคุณครูชื่ออะไรบ้างนะ มีครูแอล ครูเปีย แล้วก็ครูส้มใช่ไหมคะเด็กๆแล้วคุณครูมีหน้าที่อะไรกันนะ คุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือเด็กๆอบรมให้ความรู้เด็กๆนะคะและพาเด็กๆทำกิจกรรมที่สนุกๆใช่ไหมคะ ถึงช่วงเวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะให้เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดตามนี้เลยค่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆระบายสีภาพคุณครูนะคะถ้าเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
อาชีพ Teacher, teacher. T E A C H E R, teacher, teacher. คุณครู
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดดูคลิปดีๆก่อนใครได้ที่นี่เลยนะคะ บ๊ายบาย